ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของพี่เมย์นะคะ เมย์บีเมย์และพี่เมย์ทาโรต์ Love Story นะคะ แต่วันนี้เนาะเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินบ้างนะคะ พักเรื่องรักมาดูเรื่อง <laughs> หนักหัวของแต่ละคนก็คือเรื่องงานกับเรื่องเงินนะคะ ออกจะหนักหน่วงนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเนาะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าให้ดูดวงเรื่องการงานแล้วการเงินให้บ้างนะคะ ก็จัดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ อธิษฐานถามไพ่พร้อมๆกันนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หรือแบบว่าเลื่อนมาเจอโดยบังเอิญนะคะ พลังงานนี้ดึงดูดคุณแล้วก็ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับการงานการเงินของคุณในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ การงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ทารอตขาขอดูเรื่องราวทางการเงิน และการงานของ เอฟ ซี พี่เมย์คนที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้ หน้าที่การงานของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างคะ การงานของเขาเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ ทุกคน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress The Empress หน้าที่การงานเมื่อสักครู่เราถามเกี่ยวกับหน้าที่การงานใช่ไหมคะ จะบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกกังวลอะไรอยู่หรือตอนนี้ในเขาเรียกว่าอะไรในที่ทำงานหรือในเขาเรียกแวดวงการทำงานของคุณหน้าที่การทำงานของคุณ ถ้าคุณลงแข่งขันกับใครอยู่ หรือกำลังเขาเรียกว่าเป็นตัวเกรงหรือว่าเป็นเป็นมีการแข่งขันระหว่างการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของคุณนะคะ ที่คุณดำเนินธุรกิจมาแล้วคุณนะคะ สงสัยว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปหรือสิ่งที่คุณตัดสินใจทำลงไปนะคะ มันจะเป็นอย่างไรอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้คุณจะได้รับข่าวดี หรือว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในหน้าที่การงานของคุณมันจะมีเรื่องราวดีๆ เพราะไพ่ขึ้นมาคือไพ่ไพ่ The Empress ไพ่ The Empress คือคนที่พร้อมทุกอย่างมีทุกอย่างนะคะ เขาเรียกว่าอยากได้อะไรได้นะคะ อยากไปไหนไป คนคนนี้ทำอะไรได้ดั่งใจ มีพลังงานมหาศาลเต็มเปี่ยมนะคะ ดวงเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าเป็นดวงเศรษฐีนะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมาก็คือโชคชะตา ดวงชะตา ดวงดีเข้ามาในเส้นทางของคุณแล้ว พลังงาน ดีๆ พลังงานแห่งความสำเร็จนะคะ หน้าที่การงานและจะบอกด้วยว่ามันรวมไปถึงการเงินของคุณด้วยไพ่ The Empress ขึ้นมา ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ในหน้าที่การงานและการเงินนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้พลังงานของคนคนนี้ก็คือคุณนั่นเองคนที่มาดูคลิปนะคะ เป็นพลังงานแห่งความรักความเมตตาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ปังนี่คือไพ่ใบนี้เลยค่ะ เรามาดูอีกใบนะคะว่าการงานของคุณเราพูดไปแล้วเรามาดูทางการเงินบ้างนะคะว่า โชคทางการเงินหรือการเงินของคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเขาในไพ่ ขึ้นมาบอกนะคะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าทางการเงินของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ เก่งนะคะ ในการวางแผนเรื่องเกี่ยวกับการ ทางการเงินได้เป็นอย่างดี และเป็นคนที่ไม่เคยขาดมือนะ เงินเงินคือคุณมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเก็บ เก็บเงินได้ดี เป็นคนที่รู้จักใช้เงิน เออ พี่เมย์จะบอกว่า รู้จักใช้เงินแล้วรู้จักเก็บนะคะ เป็นคนรู้จักใช้ เป็นคนรู้จักเก็บแล้วเงินไม่ขาดมือมีใช้ตลอด นึกอยากจะใช้ได้ใช้ นึกอยากจะได้เงินได้เงิน นั่นคือไพ่สองใบนี้นะคะ หน้าที่การงานและการเงินของคุณบอกเลยว่าไพ่ออกมาเป็นไพ่ที่ดีมากๆทุกคนสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้พี่มาพี่เมย์นะคะ ดูไพ่เรื่องเกี่ยวกับการงานและการเงินให้แล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress และ The Strength นะคะ ความหมายทั้งการงานและการเงินของคุณก็คือในเส้นทางตอนนี้เป็นเส้นทางของความสำเร็จ เป็นเส้นทางของการเก็บเกี่ยว เป็นเส้นทางของการสร้างความเข้มแข็งทางการงานและการเงิน โชคชะตาดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ เป็นช่วงเป็นจังหวะที่คุณอยากจะตัดสินใจทำลงทุนหรือทำอะไรที่ให้ได้เม็ดเงินขึ้นมามันจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนิดนึง เพราะว่า The Strength ขึ้นมาคือคุณต้องรู้จักใช้จ่าย ต้องรู้จักเก็บ ต้องรู้จักใช้ ต้องรู้จักการวางแผน แล้วมันจะ support นะคะ เรื่องราวทางการเงินของคุณให้คุณได้เป็นคนที่ มี เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่อยากจะใช้จ่าย มีใช้ มีจ่าย อยากจะได้เงินเข้ามา มีเงินเข้ามา มันจะเป็นผลพวงที่คุณวางแผนด้วยดี แล้วสิ่งที่คุณลงทุนมันจะได้กลับมา เพราะ The Empress คือคนที่มีพร้อมพรั่งของทางวัตถุนะคะ สมบัติทางวัตถุมีพร้อมในทุกอย่างในตัวตนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานดีๆอยู่ในตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ที่เจอคลิปนี้ขอให้รักษาพลังงานของ The Empress ไว้นะคะ ไพ่ใบนี้ความหมายของ The Empress ของ The Emperor ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ พลังงานของคนที่มีดีอยู่ในตัว พลังงานของคนที่มี เหมือนคล้ายๆกับพลังเวทมนต์ที่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณนั่นเอง แล้วเราถามเรื่องเกี่ยวกับการเงินไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะ คุณนะคะเขาเรียกว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคขวากหนามหรืออะไรที่คุณบอกว่า เอ้ย มันจะแบบขัดสนหรือว่าจะติดขัดนู่นนี่นั่น แต่มันจะมีเรื่องราวที่มาช่วยปลอบประโลมหรือว่ามีสิ่งที่มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นึกว่าจะได้เงินก็ได้เงินประมาณนั้นเลยนะคะ มันมีเขาเรียกความเข้มแข็งความแข็งแกร่งของ เส้นทางทางการเงินของคุณ คุณจะมีเงินไม่ขาดมือนะคะ มีเงินวนเวียนใช้อยู่ คืออยากจะใช้มีใช้ คิดจะใช้มีใช้ อยากจะได้ก็ได้มา ประมาณนั้นเลยนะคะ โชคชะตาและดวงของคุณเป็น The Empress นะคะ ผู้มีความเข้มแข็ง ไม่ว่าใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ และบอกเลยว่าไม่ว่าจะคิดจะหยิบจะจับอะไร มันดูจะเป็น เป็นเรื่องที่เป็นได้ดั่งใจไปหมดเลย นั่นคือโชคของคุณดวงของคุณนะคะ เป็นโชคชะตาดวงชะตาเรื่องทางการเงินและการงาน สำหรับคนที่พบคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยว่าเรื่องของทางการงานและการเงินของคุณพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นพลังงานที่ support ทั้งด้านการงานและการเงินไม่ว่าคุณจะคิดทำลงทุนอะไรมันจะประสบผลสำเร็จไม่ว่าใครนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคใดๆคุณจะฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้และความสำเร็จปังๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณ วิ่งเข้ามาในเส้นทางของคุณแน่นอนนะคะ กับพลังงานของคุณให้รักษาพลังงานบวกไว้ แล้วก็คิดกับตัวเองเสมอนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ รักในสิ่งที่ตัวเองทำ มอบความรักให้กับทุกสิ่ง มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ และนั่นมันจะเป็นพลังงานส่งเสริมดวงชะตาโชคชะตาของคุณให้ปังยิ่งขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นค่ะ